ปรากฏว่าวันนี้เราไปหาหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกว่าหมอบีไม่ใช่คนของวัดนะฮะ
ใช่
อ้าว คนอาจจะคิดว่าเห็นหมอบีเนี่ยทำงานช่วยเหลือวัดพระบาทน้ำพุใช่ไหม
ค่ะ
หลวงพ่อบอกว่าหมอบีไม่ใช่คนของวัดแต่หมอบีขอเข้ามาช่วยวัดโดยการเชิญชวนคนมาทำบุญหมอบีได้ขอเปิดบัญชีชื่อว่าใจฟ้าอาทรประชานาถเพื่อจัดกิจกรรมเรียกบุญเชิญชวนคนให้บริจาคร่วมกิจกรรมกับทางวัดเดี๋ยวถ้ามีภาพสมัยก่อนที่หมอบีอยู่กับหลวงพ่อเอาขึ้นมาด้วยนะทีมงานนะ โดยถามว่าเมื่อหมอบีขอเปิดบัญชีแล้วหลังจากนั้นถอนเงินเอามาให้หลวงพ่อไหมให้นะอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมหมอบีกันด้วยมีการถอนเงินมาให้กับวัดประมาณเดือนละ 1-2 ครั้งซึ่งบัญชีต้องย้ำไม่ใช่บัญชีมูลนิธิเป็นบัญชีหมอบีเปิดขึ้นมาเองนะฮะ และที่สำคัญก็คือหมอบีแกมีอำนาจในการเบิกถอนเองโดยไม่ต้องผ่านวัดและวัดไม่รู้ด้วยว่า ไปถอนทำอะไรยังไงแต่หมอบีจะนำรายละเอียดมาแจ้งหลวงพ่อรวมถึงยอดเงินมาให้หลวงพ่อดูตลอดเราก็ถามบอกหลวงพ่อแล้วทำไมตอนนี้หลวงพ่อถึงสั่งไม่ให้หมอบีมาอ้างชื่อวัดหลวงพ่อบอกว่า
ค่ะ
2-3 เดือนจริงๆมันมีคลิป TikTok คลิปต่างๆเลยอะที่เป็นวิดีโออะ วิดีโออะลองหามาหน่อยสิ บอกว่า 2-3 เดือนเกิดอะไรขึ้นครับเมย์
มีคนมาร้องเรียนให้ตรวจสอบการดำเนินงานของหมอบีคณะกรรมการวัดก็เลยประชุมแล้วก็มีมติค่ะสั่งปิดบัญชีใจฟ้าอาทรประชานาถประมาณ2เดือนที่แล้วก่อนจะปิดบัญชีก็สั่งห้ามหมอบีเบิกถอนเงินและให้โอนเงินที่เหลือเนี่ยเข้ามาที่วัดทีมข่าวเลยถามว่าเอ๊ะแล้วหมอบีเอาเงินบริจาคในนามวัดไปใช้ส่วนตัวไหมเจ้าอาวาสท่านบอกไม่รู้ค่ะเพราะถ้าเอาไปใช้จริงหมอบีก็คงไม่บอกแต่ที่ผ่านมามีการแจ้งเป็นรายงานบอกว่าเอาไปใช้ในโครงการอะไรบ้างคนที่ไปเบิกเงินส่วนใหญ่เลขาหมอบีเป็นคนทำหน้าที่นี้และทุกรายการที่เบิกถอนจะมาแจ้งเจ้าอาวาสตลอดนะคะแล้วถามว่ายอดเงินในบัญชีมีประมาณเท่าไหร่หลวงพ่ออลงกตบอกว่าแล้วแต่กิจกรรมบางทีจะมีกิจกรรมไถ่ชีวิตโคกระบือคนบริจาคมาเป็นหลักล้านนะคะ
หลักล้านนะฮะซึ่งกิจกรรมเหล่านี้บางอย่างทางวัดมีอยู่แล้วแต่บางอย่างหมอบีคิดขึ้นมาหมอบีคิดขึ้นมาว่าอยากจะช่วยอะไรวัดขณะเดียวกันเราก็บอกหลวงพ่อก็เห็นหลวงพ่อปรากฏกับหมอบีบ่อยถูกไหมฮะเอ้าหลวงพ่อไปให้หมอบีมาโปรโมทวัดพระบาทน้ำพุหรือเปล่าหลวงพ่อบอกไม่จริงฮะไม่เคยให้หมอบีมาเหมือนมาโปรโมทไม่เคยจ้างหมอบีมาเป็นพรีเซนเตอร์วัดและหลวงพ่อยืนยันว่าไม่เคยฮั้วกับหมอบีในการแบ่งเงินบริจาคอันนี้ผมต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย
ค่ะ
เพราะอาจารย์ตินท่านไม่ได้บอกใครถูกไหมฮะแต่หลวงพ่อยืนยันว่าตอนนี้สั่งหมอบีต้องหยุดห้ามเอาชื่อวัดออกไปเปิดบัญชีเด็ดขาดตอนนี้ได้สั่งให้หมอบีหยุดกิจกรรมทุกอย่างที่ทำกับวัดโดยสั่งปิดบัญชีห้ามพูดถึงวัดห้ามเอ่ยถึงหลวงพ่อและหมอบีห้ามทำกิจกรรมใดๆโดยเอาชื่อวัดไปอ้างเด็ดขาด
ใช่
บอกหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อโกรธหมอบีไหมตอนนี้หลวงพ่อบอกส่วนตัวไม่ได้เกลียดหรือโกรธหมอบีแต่วัดต้องทำตามขั้นตอนเหมือนกับมีคนร้องเรียนถูกไหมฮะ
ใช่
และวัดพร้อมให้ตรวจสอบยอดเงินที่รับจากหมอบีทั้งหมด โดยพบว่ามีบางจุดเช่น เอกสาร มันมาไม่ครบ
ใช่แต่ก็ไม่ได้
แต่ไม่ได้บอกว่าเขาโกงอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายไม่ได้บอกว่าเขาโกงซึ่งทางวัดต้องให้หมอบีมาชี้แจงและต้องรอให้หมอบีมาเคลียร์กับวัดส่วนรายละเอียดหลวงพ่อบอกให้ลองไปถามหมอบีก็แล้วกันแต่เอาเป็นว่าถ้าหากผิดจริงหมอบีต้องรับผิดชอบแต่หลวงพ่อยืนยันว่าไม่เคยสั่งให้เปิดบัญชีแต่หมอบีมาขอเงินทุกอย่างหมอบีเป็นคนเบิกเป็นคนถอนเอามาให้อีกทีคือตอนเอาเงินมาให้ก็เป็นหลักล้านแต่จะใช้ครบไม่ครบตามวัตถุประสงค์ต้องเป็นหมอบีชี้แจง
ค่ะ
หลวงพ่อยืนยันหลวงพ่อไม่เคยมาคิดเลยถ้าซ้ำไป แต่ไอ้ที่จะมาจ้างหมอบีเป็นพรีเซนเตอร์หรืออะไรหนึ่งนะ ไอ้ข่าวที่หนูถามเนี่ยมันมีมานานแล้วหมอบีเนาะหัวทางวัด ใช่ไหมลูกมันเป็นข่าวมานานแล้ว แต่ต้องพิสูจน์นะลูกนะ คนที่ ไม่เห็นข้อมูลความเป็นจริงก็คิดได้ หยุดไปก่อนห้ามพูดถึงหลวงพ่อ ห้ามเอ่ยชื่อวัดพระน้ำพุ ปิดบัญชี นะคุณจะทำกิจกรรมอะไรทำเถิดแต่อย่ามาใช้ชื่อหลวงพ่อใช้ชื่อวัด แล้วก็ไม่ให้มาเรียกบุญเพื่อวัดพระน้ำพุใช่แต่ตอนนี้ก็คือสภาพการเป็นอย่างนั้นอันนี้ก็เป็นคำสั่งจาก มติของกรรมการวัดนะ แต่ไม่ใช่ว่าเราไปโกรธไปเกลียดเขานะลูกนะ ผิดปกติไม่ได้แปลว่าโกงนะ คือบางทีไอ้การทำรายงานเนาะ การทำรายงานของแต่ละโครงการเนี่ย บางสมมติว่าบางเรื่องเนี่ยเราทำเรื่องเนี้ย แต่ว่าเอกสารหลักฐานบางอย่างเนี่ยมันยังมาไม่ถึงวัด นะหรือบางอย่างเนี่ยมันไม่มีใบเสร็จรับเงิน อันนี้คือความผิดปกติ แต่ไม่ได้แปลว่าเขาโกง ต้องให้เขาแสวงหาหลักฐานมาเพื่อที่จะ มาเคลียร์ตัวเองอะลูก ทางวัดเราก็ต้องให้หมอบีเคลียร์กับทางวัดด้วยแต่ตัวประเด็นปัญหาเนี่ยหลวงพ่อเข้าใจว่าการทำงานของพี่บีเนี่ยเขาอาจจะมีบางจุดที่มันเหมือนคนมองแล้วมันเหมือนอาจจะล่อแหลมเนาะ อาจจะล่อแหลมเพราะว่าเขาเนี่ยทำงานเยอะมาก แต่แล้วไม่ได้ทำเพื่อวัดพระน้ำพุที่เดียว แต่ครูบาอาจารย์วัดอื่นที่อื่นเขาก็ทำนะ ซึ่งเราไม่สามารถที่ไปตรวจสอบตรงนั้นได้นะลูกนะ หนูหลวงพ่ออยากให้หนูไปถามหมอบี แล้วไปถามฝ่ายบัญชีการเงินเขา ดูตรงนั้นนะลูก นะคือถ้าหลวงพ่อพูดไปเนี่ย โดยที่หลวงพ่อก็ยังไม่มีข้อมูลอันนั้นเลยยังไม่รู้จริงเลยเนาะ หนูเป็นสื่อนะลูกเนาะ หนูต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย นะขณะเดียวกันเราก็ต้องนำเสนอให้ประชาชนเขา ได้เข้าใจด้วยเนาะปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะปัญหาแบบ มันเป็นกระแสเนาะที่อาจจะ
นี่แหละครับคือมุมหนึ่งแน่นอน